เบาหวาน โรคยอดฮิตอีกโรคหนึ่งที่เป็นกันได้ตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงอายุ แต่เรามักพบในผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสาเหตุของการเป็นโรคเบาหวานก็มีอยู่หลายสาเหตุด้วยกัน เช่น การถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากญาติสายตรง พฤติกรรมส่วนตัวอย่างการชอบกินอาหารที่มีน้ำตาลสูง ไขมันสูง ไปจนถึงผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินกว่ามาตรฐาน และผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่ก่อนแล้ว วันนี้ยายจะพาไปตรวจสอบตัวเองเบื้องต้น ว่ามีอาการใดบ้างที่เป็นสัญญาณเตือนว่า ตัวเรานั้นมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวาน มีอาการปัสสาวะบ่อยมากผิดปกติ รู้สึกคอแห้งและกระหายน้ำบ่อยครั้ง หิวบ่อยกินจุมากกว่าเดิม น้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ เมื่อเป็นแผลจะใช้เวลาหายช้ากว่าปกติ รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ถึงแม้ว่าจะพักผ่อนเพียงพอ มีอาการเวียนหัว ตาพร่า มองเห็นได้ไม่ชัดเป็นช่วงๆ ผิวหนังแห้งและคันตามตัว รู้สึกชาบริเวณปลายนิ้วมือนิ้วเท้า หากพบว่าตัวเองเข้าข่ายหลายข้อ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะจ๊ะ เพียงแค่เข้าพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ และตรวจเลือดเพื่อดูระดับน้ำตาล ว่าสูงกว่าปกติหรือไม่ หากมีความเสี่ยงแต่ยังไม่เป็น ก็อย่าลืมปรับพฤติกรรมการกินและออกกำลังกาย เพื่อควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกันด้วยนะจ๊ะ